ชาบูเอียงชามหัวละสองสาม
เปิดกล้องด้วยจีสเตอร์
สวัสดีจ้าฮัลโหลฮัลโหล วันนี้พบกับ Jarajeed channel อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้อยู่ที่ร้านชาบูเอียงชามใกล้ๆบ้าน ก็มากินกันอีกแล้วสิคะ กินกันไม่เลิกเลยค่ะ
ใส่ กระเทียมใช่ปะ ใส่กระเทียมกับพริกใช่ปะ
อันนี้กระเทียมกับพริก
ร้านอยู่ตรงซอยข้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะอะ
ซอยที่ยี่สิบแปด
ซอยที่ยี่สิบแปดอะแล้วก็เข้ามาตรงอุ้ยเช็คกิตเตอร์ก่อนเข้ามาตรงโรงแรมอะมันชื่อโรงแรมอะไรวะ อะไรเนี่ยแหละเออแล้วก็ใกล้บ้านดี พ่อกับแม่บอกเลยคนสวยเนาะ <laughs> หลอกหลอกหลอกอืมไม่มีอะไรแหละ
ก็เติมน้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปดำกับน้ำซุปดำ <laughs> อะไรวะ นี่คือเมนูของทางร้านนะจ๊ะ มีไอติมด้วยเหรอ อ๋อโอเค คนเริ่มมากันละ เมื่อกี้มาคนแรกเลย วันนี้ถือว่าพระพระย่อมรู้เลยมีที่จอดรถให้ หนึ่งคันเท่านั้นจ้า จอดได้นะจ๊ะ นี่ ขั้นตอนการไข่เราไม่บอกแล้วแหละ เราก็กินเลยดีกว่า รับไปเลย อันนี้เป็นเนื้อน่องลายนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มคอนสึ อืม แข็งไปหน่อย เพราะว่าต้มนานไปหน่อย เราต้องกินแบบไม่จิ้มก่อน นัวมาก เอามาชิมชีสกันดีกว่า
อืมก็แล้วมี
มาแล้วจะชีส ดึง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  เหมือนสะบัดงา ตับอร่อยไหมตับดีไหม โอ้ร้อน ดูควันเดี๋ยวคน วากาเมะ
เลย นี่เลยโอ้ย
เราก็มาปลา
เยอะมากเวอร์เขาสั่งมาเพิ่ม เยี่ยม มันก็เอาอย่างนั้นตะเกียงแล้วกด ออกไม่ได้ด้วย
นี่คืออะไรลูกชิ้นแขว
อูมามิ อืม
เป็นไง ไม่ได้หรอก ไหนไหนมิติใหม่ของการกินชีสนะคะ แบบไม่ งับ เป็นไงไม่เลย
อืม
อืม เมื่อกี้เราแอบเห็น ไอติมตู้ไอติมวอลจ้า
เธอลองไปดูกันดีเผื่อดี
เดี๋ยวจะไปดูก่อนนะเพราะว่าตอนนี้พักท้องแป๊บหนึ่งปวดท้องมากเลย นี่จ้าไอติมจ้าโอ้โห โอ้โห น่ากินมากเลย ตักมาเรามีเก้ารสเราก็ตักมาเก้ารส เป็นการกินมือเดียวที่ลำบากมากไม่เป็นไรเพื่อคนดูทำได้ ใครดู
สามแสนมากกว่า
กดไลค์ด้วยนะไม่ใช่ดูอย่างเดียวละพระลงโทษนะ
ถุงไม่มีค่า
อืม นี่เป็น choc chip กระดุกกระดิบ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ หอม บีมนะคะ อืมอร่อยอ่ะ
ดูดิ
กาแฟ
นี่เอาอะไรไหม
ในขณะขณะที่เรากินอย่างไอติมอย่างอร่อยอร่อยส่วนด้านหน้าเขาก็ ไม่ย่อท้อจริงๆ สู้ต่อไปนะทากาชิเดี๋ยวเราจะกินต่อ อย่าลืมนะ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดทุกอย่างที่อยู่บน <laughs> YouTube
อย่าลืมกดหัวนะ
อย่าลืมกดหัวนะ อ่าสำหรับวันนี้
เอาเธอ
bye bye เจอกันวันเสาร์จ้า จะพาไปกินอะไรคอยดูนะคะ